สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงท่ามกลางแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้น จากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Richmond Manufacturing Index ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่ ซี บี Consumer Confidence ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ทำให้มีแรงเทขายทำกำไรเข้ามาตลาดทองคำ กดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาที่ระดับ สองพันเก้าร้อย เหรียญ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดหก จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดแปด จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดสองแปด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดสามเก้า จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นชั่วคราว ก่อนจะปรับตัวลดลงมาที่เดิมในเช้านี้ ในส่วนของค่าเงินบาทเมื่อวานนี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดห้าสิบ บาทต่อดอลลาร์ และอ่อนค่าสุดที่ระดับ สามสิบสามจุดเจ็ดสี่ บาทต่อดอลลาร์ ก่อนจะมาปิดที่ระดับ สามสิบสามจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ กองทุนทองคำ เอส วี อาร์ เมื่อวานนี้ซื้อเข้า ศูนย์จุดสองเก้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยเจ็ดจุดแปดสอง ตัน ภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ซื้อเข้าสุทธิ สี่สิบสามจุดศูนย์ห้า ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันซื้อสุทธิ สามสิบห้าจุดสาม ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมีแรงเทขายทำกำไรลงมาทดสอบแนวรับระยะสั้นที่ระดับ สองพันเก้าร้อย เหรียญ หากภายใน สาม วันราคาทองคำไม่หลุดระดับ สองพันเก้าร้อย เหรียญลงไป คาดว่าน่าจะสามารถดีดกลับขึ้นมาต่อได้ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันเก้าร้อย เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเก้าร้อยห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันเก้าร้อย เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ